สวัสดีค่ะ Chomdow Thai Astrology ณ วัดโพค่ะ วันนี้เป็นควันหลงจากเทศกาลสงกรานต์ ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพค่ะ สงกรานต์ปีนี้จัดขึ้นแบบโบราณและมีกลิ่นอายของการย้อนยุคค่ะ กิจกรรมหลักๆของเราก็คือการได้เข้ามาสรงน้ำพระพุทธรูปค่ะ และได้เข้ากราบนมัสการพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกๆราศีควรหาโอกาสมากราบพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนณวัดโพนะคะ โดยเฉพาะมังกรวัยที่สองค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าชาวราศีมังกรวัยที่สองคุณมีดาวประจำตัวคือดาวราหูค่ะ ดาวราหูเป็นดาวฝ่ายโมหะจริตค่ะ ทำให้เจ้าชะตาได้รับอิทธิพลในเรื่องของความโลภ โกรธ หลง และอาจจะหมายถึงความโง่งมงายด้วยค่ะ ดังนั้นทางหนึ่งที่จะปราบพยศราหูได้ ก็คือการเข้ากราบสักการะพระนอนหรือพระพุทธไสยาสน์ปางโปรดอสุรินทราหู ณ วัดโพค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีมังกรวัยที่สอง คุณมีไพ่ราชาดาบทำงานอยู่ในจุดเจ้าชะตาค่ะ ในเรือนเกณฑ์ทั้งสี่คุณมีแปดเหรียญทำงานอยู่ในเรือนตนุ The Wheel of Fortune อยู่ในเรือนพันธุ แฮงแมนอยู่ในเรือนปัตตนิและเจ็ดไม้ทำงานอยู่ในเรือนกัมมะค่ะ คุณออกจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ แต่เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เอาจริงเอาจัง แล้วก็สู้ไม่ถอยค่ะ ราชาดาบค่อนข้างจะเป็นคนดื้อค่ะ และยิ่งบวกกับอิทธิพลของดาวราหูที่เป็นดาวประจำวัยของชาวมังกรในวัยที่สองแล้วนะคะ ก็เลยกลายเป็นความดื้อคูณสองค่ะ และไอ้ความดื้อรั้นหรือความตรงไปตรงมาของคุณเนี่ย บางครั้งหรือหลายๆครั้งก็อาจจะทำให้คุณเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นค่ะ และปีนี้นะคะจะเป็นปีที่คุณต้องใช้ความคิดแล้วก็ใช้สมองเยอะมากกว่าปกติด้วยค่ะ และในบางสถานการณ์นะคะ มังกรวัยที่สอง การที่เราเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอไม่ได้หมายความว่าเราจะแก้ปัญหาอะไรได้ค่ะ มังกรในวัยนี้ในเรื่องของหน้าที่การงานคุณหนีไม่พ้นคู่แข่งอีกแล้วค่ะ และโดยเฉพาะงานทางสายราชการค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ชาวมังกรในวัยที่สองคุณเอาอยู่ค่ะ และไม่ต้องใช้เส้นสายด้วยค่ะ สำหรับใครกำลังมองหางาน งานก็กำลังเข้ามาค่ะ หรือใครกำลังสร้างผลงาน งานของคุณก็กำลังจะบรรลุเป้าหมายค่ะ เจ็ดไม้ในเรือนที่สิบ และดาวเสาร์โคจรเป็นเกษตรทับจุดเกิดสองปีครึ่ง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ นั่นหมายถึงว่างานทุกอย่างจะสำเร็จลุล่วงได้ด้วยตัวของคุณเองเท่านั้นค่ะ ในปีนี้ดาวประจำตัวของคุณค่ะคือดาวราหู สถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะ จนกว่าจะถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นดาวประจำตัวคือดาวราหู ก็จะย้ายราศีจากราศีเมษจากเรือนสหัชชะเข้าสู่เรือนการเงินเรือนกดุมภะของลัคนาวัยเป็นระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งค่ะ ในขณะที่คุณมีดาวพฤหัสทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนกดุมภะหรือเจ้าเรือนการเงิน ขณะนี้โคจรเข้าร่วมราศีกับราหูในเรือนสหัชชะราศีเมษเป็นระยะเวลาหนึ่งปีค่ะ โครงสร้างของดวงดาวแบบนี้ทำให้เรามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่รักเพื่อนสนใจเพื่อน และก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมากค่ะ แต่ก็มีจุดที่ต้องระวังจุดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมังกรวัยที่สองที่มีดาวราหูโคจรมาเป็นกาลากินีจรค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ผู้ที่เกิดวันอังคารอายุ ยี่สิบสี่ ค่ะ วันพุธ ยี่สิบสาม ผู้ที่เกิดวันพฤหัสอายุ ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ ยี่สิบสอง และผู้ที่เกิดวันราหูอายุ ยี่สิบ ค่ะ คนในกลุ่มนี้นะคะ ท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยค่ะว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากค่ะ และก็ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนที่อาจจะนำไปสู่การหลอกลวงได้ค่ะ โดยเฉพาะประเด็นที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเงินและผลประโยชน์นะคะ เพราะนอกจากอิทธิพลของดาวกาลีในเรือนสหัชชะแล้วค่ะ เรายังมีห้าเหรียญทำงานอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะคะ เนื่องจากในบรรดาไพ่เหรียญทั้งหมด ห้าเหรียญเป็นไพ่ที่อันตรายที่สุดค่ะ และเขายังเป็นไพ่การเงินที่แย่ที่สุด เพียงใบเดียวในสำรับด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อห้าเหรียญเขาปรากฏตัวที่การเงิน เราจะประมาทไม่ได้เลยค่ะ บวกกับอิทธิพลของดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวแล้วโคจรมาเป็นกาลีจร อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะคะ น้องๆคนไหนที่คิดจะทำธุรกิจของตัวเองแต่ต้องไปหยิบยืมเงินทุนจากคนอื่น อันนี้ต้องคิดหนักๆนะคะ ไพ่ห้าเหรียญในเรือนการเงินนั่นหมายถึงว่าเรามีโอกาสที่จะควักเงินก้อนใหญ่ออกจากกระเป๋าค่ะ บวกกับดาวเสาร์ที่เขาทับลัคนาวัยเราอยู่ในเวลานี้นะคะ เป็นดาวเสาร์ที่ทำงานอยู่ในเรือนการเงินของจุดเกิดด้วยนะคะ ดาวเสาร์ทำงานอยู่ในเรือนการเงินของจุดเกิดเขาเรียกว่าทุระทุราโยคค่ะ ถ้าดาวเสาร์ไม่ได้โคจรมาเป็นเดชเป็นสีเป็นมนตรี แต่แถมเป็นกาลกินีจร อันนี้ต้องยิ่งระวังอย่างยิ่งยวดนะคะ โครงสร้างของดวงดาวแบบนี้ห้ามน้องๆทำธุรกิจแบบเงินต่อเงินเด็ดขาดเลยค่ะ โดยเฉพาะเส้นทางของการพนันทุกรูปแบบค่ะ น้องๆมีโอกาสที่จะหมดตัว สูญสิ้นสิ้นเนื้อประดาตัวเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังหมายรวมไปถึงธุรกิจที่ผิดกฎหมายทุกประเภทด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่มีดาวราหูและดาวพฤหัสโคจรมาเป็นเดชเป็นศรีหรือเป็นมนตรีคุณจะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมากค่ะ เพื่อนฝูงส่วนใหญ่ก็เป็นคนดีมีคุณภาพค่ะ และถ้าหากว่าน้องๆชาวมังกรวัยที่สองต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนะนำให้ใช้ชีวิตบนเส้นทางของดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวใฝ่รู้เป็นดาวนักวิชาการค่ะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความคิด คิดแล้วลงมือทำค่ะ ดาวพฤหัสท่านโคจรมาเป็นราชาโชคในเรือนสหัชชาส่งกระแสถึงเรือนที่เก้าเรือนสุภะ และในเรือนสุภะของชาวมังกรในวัยที่สอง มีไพ่เดอะซันทำงานอยู่นะคะ โครงสร้างของดวงดาวแบบนี้ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีสติปัญญา มีสมองที่แจ่มใส แล้วก็มีโชคจากการเดินทางค่ะ ยืนยันความโชคดีได้อีกจุดหนึ่ง ในจุดที่มี The Wheel of Fortune ทำงานอยู่ในเรือนพันธุค่ะ นั่นก็หมายความว่าหากในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชาวมังกรในวัยที่สอง พบเจอแต่อุปสรรค เจอแต่ปัญหา เจอแต่ความกดดันและความยากลำบากในชีวิต จากนี้ไปชีวิตของคุณจะเข้าสู่เส้นทางของโชคลาภอย่างไม่คาดฝันค่ะ ไพ่ The Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องของที่ดินอยู่แล้วค่ะ และเขาปรากฏตัวขึ้นในเรือนที่ดินด้วยนะคะ ดังนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวมังกรในวัยที่สอง คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการซื้อขายที่ดิน หรือได้รับมรดกตกทอดเป็นที่ดินค่ะ หรืออาจจะมีเกณฑ์เดินทาง ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานพร้อมกัน หรืออย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ และจากสถิติถ้าหากว่าไพ่ The Wheel of Fortune เขาขึ้นมาในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายราศี เกณฑ์นี้จะมีความเป็นไปได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่า The Wheel of Fortune เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสค่ะ จาก The Wheel of Fortune ในเรือนที่สี่เรือนพันธุเราไปต่อกันที่เรือนที่เจ็ดเรือนปัตตนิ ซึ่งมีแฮงแมนทำงานอยู่ค่ะ ในกลุ่มของคนโสดบางคนระวังนะคะ คุณอาจจะเข้าสู่จุดแอบรักเขาอยู่ข้างเดียวค่ะ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้นะคะว่าคนที่โสดโสดจริงๆ น่าจะมีความรู้สึกว่าอยากโสดโสดต่อไปยาวๆเลยค่ะ ไพ่แฮงแมนนี่มีความหมายหลักๆอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกคือเสียเงินเสียทรัพย์ อย่างที่สองคือเสียของรักค่ะ ไพ่แฮงแมนที่สัมพันธ์กับความรักทำให้เจ้าชะตาต้องรู้จักที่จะเรียนรู้การเสียสละและการรอคอยค่ะ และความรักความสัมพันธ์ของคุณก็อาจจะกำลังเข้าสู่จุดเปราะบางค่ะ หรืออาจจะกำลังตกอยู่กับสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะ คนที่จะรับมือกับความสัมพันธ์แบบนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับจิตอาสาค่ะ องค์กรการกุศลต่างๆค่ะ หรือคนที่เป็นนักสืบเป็นสายลับ หรือเป็นนักกีฬายิมนาสติก รวมไปถึงงานพิสูจน์หลักฐานต่างๆ แล้วก็ครูสอนโยคะเป็นต้นค่ะ คนที่อยู่ในกลุ่มอาชีพต่างๆเหล่านี้นะคะ เขาจะมีพลังแฝงบางอย่างที่มีพลังสามารถต่อต้านอิทธิพลของแฮงแมนได้ค่ะ เนื่องจากแฮงแมนเขากลัวพลังงานแห่งการเสียสละค่ะ ดังนั้นเมื่อแฮงแมนเขาปรากฏตัวอยู่ในจุดที่สำคัญสำคัญในดวงชะตา เช่นในเรือนเกณฑ์ทั้งสี่ เราทำได้ง่ายที่สุดก็คือการทำบุญค่ะ เนื่องจากการทำบุญเป็นการเสียสละที่ง่ายที่สุด ใกล้ตัวที่สุด และประหยัดที่สุดค่ะ และนอกจากนี้เรายังสามารถทำบุญโดยที่ไม่ต้องเสียเงินได้ด้วยค่ะ เช่นล้างห้องน้ำวัด กวาดลานวัด เก็บธูปให้หลวงพ่อ หรือเป็นจิตอาสาทำกิจกรรมต่างๆของวัดโดยที่ไม่คิดมูลค่าค่ะ และด้วยธรรมชาติของแฮงแมนเขาคือไพ่แห่งการเสียสละ และเมื่อเราเสียสละอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปแล้ว เราจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างกลับคืนมาแน่นอนค่ะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรักใครเราต้องรักตัวเราเองก่อนนะคะ โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพของตัวเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หากพบว่าตัวเองมีอาการผิดปกติเพียงเล็กน้อยก็อย่าชะล่าใจนะคะ รีบพบแพทย์ค่ะ เนื่องจากคุณมีแฮงแมนทำงานอยู่ในเรือนปัตตนิจากลัคนาวัยและอยู่ในเรือนมรณะจากจุดเกิดค่ะ และในจุดเดียวกันนี้นะคะ เป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะในช่องท้อง เรื่อยลงมาจนถึงอวัยวะเพศค่ะ ดังนั้นในส่วนของแฮงแมนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เป็นไปได้ สองถึงสาม แนวทางค่ะ ทางแรกคือเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ เช่นปวดหัวตัวร้อนปวดท้องอาหารเป็นพิษลมพิษโรคเครียดค่ะ แนวทางที่สองคือโรคเรื้อรังร้ายแรงหายาก อย่างเช่นความดันเบาหวานหัวใจ เนื้องอกและก็อาจจะรวมไปถึงมะเร็งได้ด้วยค่ะ แนวทางที่สามก็ได้แก่ข้อและกระดูกในส่วนต่างๆของร่างกายตั้งแต่คอบ่าไหล่หลังข้อมือข้อเท้าค่ะ และทั้งหมดนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าชาวมังกรในวัยที่สองจะเจ็บไข้ด้วยป่วยด้วยโรคต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ อย่างไรก็ตามแต่ค่ะอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ หากมีอาการป่วยเพียงเล็กน้อย ต้องรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ ไม่ควรซื้อยารับประทานเองนะคะ เนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูในเรือนที่หกจากจุดเกิด ทำให้เราอาจจะป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Chomdow Thai Astrology ในเทปของชาวราศีมังกรวัยที่สองค่ะ วันนี้ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาค่ะ เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทั้งไปและกลับนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ